เพลงที่ สาม ของพวกคุณบนเวทีนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ผมจะเริ่มที่ First Halo จาก First ครับ
Remember those walls I built? Oh, baby, they're tumbling down. Didn't even put up a fight. It didn't even make a sound. Everywhere we're looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. I pray you won't fade away, fade away. I pray you won't fade away. I pray you won't fade away. Away, fade away, fade away. Hit me like a ray of sun, burning through my darkness now. History's down yes. I'm never gonna shut you out. Hello, I can see your halo. I can see your halo. I can see your halo. Ooh.
เอาละครับ มาถึงคู่แข่งของน้องเฟิร์สบ้าง คุณพา Proud Mary คุณพาครับ
ขอบคุณค่ะ พร้อมไหมคะ พาอยากจะชวนคุณคุณมาร้องเพลงกับพา Working for the man every night and day. Well, I never lost one minute of sleeping, worrying about the way the thing might have been. Big wheel keep on turning. Proud Mary keep on burning. I'll be rolling, rolling, yeah, rolling on the river. Are you ready? I left your job and a Working for the man every night and day. Never, never lost one minute of sleeping. Worry about the way things might have been. Big wheel keep on turning. I'm gonna keep on burning. And we rolling, rolling, rolling on the river. Oh yeah. Rolling, rolling, rolling on the river. สุดยอด Hey! Run, run, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river. อ่ะทุกท่านเลยนะคะคราวนี้นะคะพร้อมกันทั้งประเทศเลยนะคะ ขอเสียงคนหน้าตอนนี้เลยเรา Rolling, rolling, rolling on the river.
ผมบอกแล้วคู่นี้ต้องมันแน่ๆเลยนะครับ เอาละครับหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ครับอย่าเพิ่งปาดเหงื่อครับ คุณต้องเลือกแล้วล่ะครับคุณคิดว่า ใคร ควรจะอยู่ในรอบ Grand Finale เชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ที่ทำการเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าใครควรจะไปอยู่ในรอบ Grand Finale ขอดูคะแนนครับ คะแนน เก้าสิบหกต่อ ห้า นี่คือห่างกันมากนะครับ ผมขอดูเงินครับ ข้อเสนอของ The Winner Is เงินสด สองแสน บาทจากไทยประกันชีวิต เสนอ ให้คุณยอมแพ้ หยิบเงินก้อนนี้ แล้วกลับบ้าน คุณพาครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันครั้งนี้หรือเปล่าครับ
คุณอ้น ขอตอบเหมือนเดิม
ว่า
แน่นอน
คุณเฟิร์สครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันครั้งนี้หรือเปล่าครับ
คิดว่าชนะ ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คุณเฟิร์ส คุณมากับใครวันนี้ครับ
มากับคุณพ่อคุณแม่น้องสาวคุณยายค่ะ
ครอบครัวของน้องเฟิร์สครับ ครอบครัวของคุณเฟิร์สคิดว่าคุณเฟิร์สควรไปต่อบนเวที The Winner Is หรือว่าพอแล้วกับเงิน สองแสน บาทตรงนี้ครับ
คุณพ่อเชื่อมั่นในตัวลูกนะลูกนะ เชื่อว่าหนูสมควรไปต่อนะ
หนูถึงได้ชื่อเฟิร์สไงลูก เพราะว่าหนูคือที่หนึ่งไงลูก
คุณพาครับ
ค่ะ
วันนี้คุณพามากับใครครับ
มากับคุณแม่แล้วก็น้องสาวแล้วก็หลานชายค่ะ
คุณแม่น้องสาวแล้วก็หลานชายของคุณพาครับ คุณคิดว่าคุณพาควรจะยึดมั่น และไปต่อกับ The Winner Is
คือเขามีความฝันของเขาค่ะ อยากให้เขาไปถึงฝันค่ะ ลูกสู้ๆนะคะ ไปต่อค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
คิดดีๆนะครับ ผมจะให้ทั้งคู่ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งกับตัวเองนะครับ ผมจะนับถอยหลังแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา เก็บเงินครับ ทั้งคู่ปฏิเสธข้อเสนอของ The Winner Is นั่นแปลว่าหนึ่งคนบนนี้จะเข้าใกล้เงิน สิบ ล้านบาทมากขึ้น และอีกหนึ่งคนต้องกลับบ้านมือเปล่า และ The Winner Is ประจำสัปดาห์นี้ ก็คือคุณพาครับและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเฟิร์สของพวกเราครับ น้องเฟิร์สมานี่ก่อนน้องเฟิร์สมานี่เลยมาให้พี่กอดทีหนึ่งดังๆและคุณพานะครับ จะได้ไปต่อกับ The Winner Is เขาจะได้อยู่ในรอบ Grand Finale เพื่อชิงเงิน สิบ ล้านบาท